ได้ข่าวว่าล้านซับไปนานแล้วครับผม
ค่ะเพิ่งจะได้มารับ
ก็ดีใจด้วยครับผมแล้วก็ขอให้ถึง3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน10 ล้านไวๆครับผม
พัฒนาการเด็ก
วันนี้อยู่ที่ไหนครับจีวร อยู่โรงแรม วันนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงแรมนะคะ ที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ เรามาที่งาน YouTube นะคะ มางานรับโล่ล้านซับ <gasps> เจ้าจีนี่เกาะแม่เป็นลิงเลย จีวรรู้จักใครบ้างครับ รู้จักใคร ไม่รู้เลยเหรอ สักคนหนึ่ง จีวรมาทำอะไรรู้ไหม รู้ไหมมาทำอะไรรู้ไหม ไม่รู้อีก แฟนคลับตัวจริงนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะตัวเท่าพี่ละ พยายามโดบตัวเอง <laughs> มีตัวจริงน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ เซ็นเลย ไปแล้ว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  งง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 รู้จักไหมใครเอ่ย ใครคะ เอา อะไรนะ สวัสดีนะคะพี่อีฟและน้องๆโอ้โหเนี่ยได้เจอตัวจริงวันนี้วันแรกเลยนะคะ พี่อีฟวันนี้ถึงล้านซับแล้วดีใจไหมคะเนี่ย เป็นไงบ้างคะใช้เวลานานไหมคะล้านแรกนี้2 ปีโอ้โหถือว่าเร็วมากนะเก่งมากๆยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับล้านซับนี้นะคะ มีคนต่อคิวอยากจะถ่ายรูปกับหนุ่มๆเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าหล่อมาก แล้วก็พี่โพนี่อยู่นี่เอง มากันครบมากันครบนี่
ได้ข่าวว่าล้านซับไปนานแล้วครับผม
ค่ะเพิ่งจะได้มารับ
ก็ดีใจด้วยครับผมแล้วก็ขอให้ถึง3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน10 ล้านไวๆครับผม
โอ้โห รับรองค่ะถ้าอย่างนี้นะได้แน่นอน เดี๋ยวนี้เราเจอพี่เก่งด้วย
สวยงามมากนะครับ ติดตามช่องของคุณนุไว้ได้เลยนะครับ 1.6 ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ยิ้มหวานเลยแสดงวันนี้มาในชุดสูทหมู่มวลแห่งดวงดาวนะครับผมกันทุกคลิปเลยจริงๆ confirm ความสนุกสนานขอแสดงความยินดีกับ KidsPlay ครับผม ความสดใสของน้องนะโม น้องจีวรและคุณพ่อคุณแม่นะครับ คลิปน่ารักส่งเสริมพัฒนาการเด็ก โทนี่คิดส์นะครับ ช่องที่ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คนได้เสพและมีรอยยิ้มกันทั่วหน้านะครับ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนมานะครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับต่อแบบสอบ
หลังจากงานเลิกนะคะจีวรกับน้ำโมก็เพลิดเพลินในการ โปรยกัน อย่างมีความสุข เอา หลังเลิกงานนะคะจีวรก็อยากกินเป็ด ข้าวหน้าเป็ดอร่อยมากนะคะแม้กระทั่งพี่นุก็ยังมากินนะคะเมื่อกี้จีวรซัดไป2 จานแล้ว <laughs> แสดงว่ารสชาติดีมากๆโอ้หน้าตาดีด้วย นะครับจีวรก็ไปสั่งเป็ดมานะคะ โอ้โห อร่อยไหมครับ?